ทางตลาด อาเลิงบ้านเพชร บรรยากาศตอนเช้า หมอกกำลัง สวัสดีตอนเช้าค่ะ Lifestyle day by day ค่ะ ตอนนี้ป้าปุ๋ยก็ยังอยู่เมืองไทยอยู่เด้อค่ะเด้อ บ้านไร่นาสุขใจบ้านลานซาวค่ะ ซื้อมาเก็บบักนาว ดอกไม้ล่นถิ่มหมดแล้ว ป้าปุ๋ยซื้อมาเก็บบักนาวค่ะเมื่อนี้ บรรยากาศยามเช้าขัวบักพริกก็แล้วแผนกขัวพริกก็ได้ จากโลเนี่ย
ถุงนึงแล้วก็ก็สั่งมาสิบโลน่ะ
ถุง ถุงหนึงเลยติเนี่ย โอ้สิบโล
กว่าไปแล้วครึ่งนึง อีกสวยอยู่นะก็ได้เข้าบ้าน
สามล้อคู่ใจ ไปไปเก็บบักนาววันนี้ นาวดกดกว่ามีคนเก็บประสันปีนี้เราบ่เก็บ เจ้าของสวนเราก็ได้ <laughs> มึงเต็มต้นอยู่สวนแต่บักนาว พูดนะ เก็บเอามาใส่ๆแบบนี้แล้วเนาะ แก่แล้วล่ะนี่ก็ได้ เก็บเอาของเป็นแปลนก่อน เสือหน่วยจังใดดีมันลายลายมันปุ่มนี่ มันทันได้แก้วบุ เบิ่ง เอาลดแล้ว เบิ่งทุกคน ป้า <laughs> ถ่ายข้างนอกบ่เห็นมาถ่ายข้างในจังเห็น เมืองเนี่ย โอ้ <laughs> ตายแล้วเอาได้เอาไม้ค้ำเอา โอ้ย ดกหลายมันดกเอากระดอกกระเดีย โอ้ยดกคักดกแน่ ที่ได้มาเก็บไป ปกติเราสิเก็บไปส่งน้องแล้ววันนี้ เราบ่มีเวลาเก็บช่วงนี้เพราะว่า เป็นงานแต่งลูกชายนำเราก็เลยบ่มีเวลาเก็บค่ะเจ้าของสวนเรา พี่อ้ายเนาะพี่เขยเราบ่มีเวลาเก็บ พี่สาวกะ โอ้ย พี่สาวกับอัน เฮ็ดอีกงานหนึ่งค่ะ งานขัวบักพริกงานตำ ตำหูก แบ่งหน้าที่กัน มันก็เลยว่ามีเวลาค่ะ ตำหูกขัวบักพริกลูกสาวก็โอ้ยยุ่งแม่ ลูกสาวก็ไปเฮ็ดงาน ตื่นเช้ามาก็ปั้นบักพริก เฮ็ดงานบ้าน ปุ๋ยสะอ่อนป้าปุ๋ยก็เลยมาเก็บให้ สิแล้วเนาะเศรษฐกิจพอเพียง เหลือแจกจ่าย ก็เอาไปขาย เอ้สิกินบ่หมดละเนาะผู้ใดสิกินเกากระดอกกระเดียบักนาวซื่อๆแม่นบ่ค่ะนอกจากเอาไป เก็บไปส่งพวกอันแม่ค้า ตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ ป้าปุ๋ยก็ พามาเก็บบักนาวเนาะค่ะเมื่อนี้ นั่งนั่งงงในดงบักนาวค่ะ ว่าล้นเต็มต้นนี่นะ เต็มดินอยู่นะ มาเก็บบักนาวค่ะ มาเด้อมาเก็บบักนาวซอยกันเด้อ นี่แหละเนาะ เบิ่ง ดกกักซากอยู่ค่ะพ่อ ตาสะออนคักนะ นี่นั่นไม่ใหญ่ฟังพ่อ โอ้เบิ่งแน่ ล้นเต็มดินกับพ้องนั่นค่ะ นี่แล้ว คุนึงแล้วเก็บข้าวเดียวนี่แต่หน่วยใหญ่ๆเนาะเก็บเอาน้ำขี้ดินน้ำมูนี่แหละ ได้เต็มคุแล้วค่ะเดี๋ยวเอาไปไว้กัน โอ้ยโอ้ยยุงกัด โอ้ย มาเก็บมะนาวต่อ เก็บมะนาวต่อ โอ้ยอยากไปเก็บเห็ดเด้คิดฮอดแต่ป่าเห็ด ถ้าป้าปุ๋ยบ่ได้กลับมาเมืองไทยป้าปุ๋ยก็สิ อยู่ป่าเห็ดผู้ละปะนี่ มันออกเหลืองเต็มอยู่บ่ มันมีผู้ไปเก็บเนาะ นิกเลิฟอีสานก็ทำงานบ่ได้ไปเก็บ กินฮอดแต่ป่าเห็ดฝันเห็นแต่ป่าเห็ดค่ะ เลยมาเก็บปักนาวแทนเนาะค่ะเนาะบ่ได้เก็บเห็ด คู่นี้ก็เต็มอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเสียไปเอาไปใส่กระสอบปุ๋ย เบิ่งหน่อยนี่ หวานหมักสมเขียวหวานน้อย เบิ่งค่ะ อี เอ๊ะวันนี้ค่ะคงมีผู้จับถุงปุ๋ยให้เนาะ คุณเจ้าของสวนเรามาแล้ว เอาใบไม้มาทิ่มใส่
ลมเต็มดินอันยา
ว่าเก็บสิว่าเก็บไปขายสิ
โว้ย ตายจะล่มมัน
ยังสะออนตักงานนี่แล้ว กองอยู่ เก็บออกไป มันท่านได้แก่ปานใดป้าปุ๋ยก็เลยเออสิบ่เอาดอกงานนี่ มองนี้มันหน่วยใหญ่ปานใดเพราะว่ามัน มันออกหลายๆมันเป็นหน่วยหลายโพดมันเลยมันหน่วยบ่ใหญ่ นะคะ มันเต็มดินอยู่ โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนสะอ่อน น่ะ โมเมนหน่วยเสียเด้ค่ะหน่วยเขาอ่อนแก่เต็มที่แล้วเขาก็โลน เนี่ย เนี่ย หน่วยแบบนี้ละน้ำลาย เพราะว่าเขานิ่มแล้ว ต้นทั้งนี้ไข่แน่ บ่เตี้ย งาบ่กอง เพราะว่ามันบ่ดก แต่กระดกพอใส่ได้อยู่ค่ะต้นทั้งนี้ก็ได้ โอ้ยเก็บบักนาวบ่มันคือเก็บเห็ดเว้ย บ่ได้รุ่นเว้ย บ่ได้รุ่นว่าสิไปเจอดอกใหญ่ดอกน้อยไว้เก็บบักนาวแม่ อันนี้ป้าปุ๋ยเก็บ เก็บที่มันโลนค่ะมันเหลือง ป้าปุ๋ยเลยเก็บที่มันโลนแต่ไอ้ที่มันโลนนี่แหละค่ะมันเป็นน้ำดีเนาะ บีบแล้วก็มันก็ มันก็นิ่ม เนี่ย จังเสียค่ะบีบแล้วเขาก็นิ่มเนาะ เนี่ยเขาสุกเต็มที่เขาแก่เต็มที่แล้ว โอ้ยมีแต่บักนาว ส่วนบักนาวอ้อยต้อย ต้นนี้ต้นนี้น้อย ปลูกไปทั่วทีบเอาโลด งาเบิ่งงานั่นกองอยู่ เบิ่งงานี่ค่ะ <laughs> เอ้ย ดกหลาย อิ่มร้อยกับอัน ผงชูรสว่าสั่นตอนแรกเราเอามาลงเนาะ มันก็เลยดกซั่นเด้อวันนี้แหม่ เอ็มร้อยผสมกับผงชูรสว่าสั่น มันดกคักดกแน่ ผู้ใดอยากให้หมากไม้ดกกะ ลองมึงเด้อ เอ็มร้อยผสมหมักนาวเอ้ยผสมหมักนาวเอ็มร้อยผสมมัน ผสมผงชูรสนี่ ลองได้ผล มะนาวดกคือของ คือของพี่เคยแท้ๆส่วนยายเบิดแท้ๆค่ะ หมดพริกต้นนี้ค่ะ ดกดก สภาพมันบ่น่าสิมีหน่วยค่ะเบิ่งแหน่ เพราะว่าหน่วยดกขนาด โอ้ยปลูกหยังกะดกย้ายปลูกนี่ เต็มถุงปุ๋ยแล้วค่ะ สามคู่นี่ก็เต็มถุงปุ๋ยเนาะ โอ้มีรังนกเต็มเลย เพิ่งค่ะรังนก บ้านไร่นาสุขใจเนาะค่ะเนาะ บ้านนี่อบอุ่น รังนกเต็มเลยค่ะ ถ้าเบิ่งทีค่ะ ที่จะปลูกบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่แหละก็บ่ไกลกันกับบ้านพี่สาวที่ป้าปุ๋ยไปเก็บ หมักสม บ่แม่นหมักส้มโอค่ะหมักนาว ด้านนี้ป้าปุ๋ยจะถมที่ไว้ ไว้สร้างบ้านค่ะแต่ด้านนี้พี่สาวป้าปุ๋ย จะเฮ็ดนาค่ะเบิ่งเขาเรางามงาม เบิ่งน้ำเต็มอยู่ เขากำลังแก่ค่ะ มันก็จะติดถนนพอดีค่ะ บ้านตรงข้ามนั่นก็จะเป็นบ้านทนาย นี่ค่ะ ที่ตรงนี้ทั้งหมดห้าไร่ค่ะบ้าน ที่ป้าปุ๋ยซื้อไว้เนาะ เพิ่งว่าสิ กลับมาอยู่เมืองไทยนี่แหละค่ะว่าจะมาสร้างเนาะ ว่าปีหน้านี่แหละ เบิ่ง หลานเคยว่า น่าต้องถมเพิ่มขึ้นอีกว่าซั่นว่า ให้ที่มันกว้างว่าซั่น หลานเคยบอกว่าให้ถมตรงป่าเขานี่แหละค่ะ เกี่ยวเขาแล้วถมเลยว่าซั่นตรงป่าเขานี่แหละ แต่ถมบ่หมดให้มันเหลือเป็นร่องน้ำนี่จักน้อยว่าซั่น มันจะได้ดูกว้างเนาะค่ะเนาะ ด้านหลังนั่นก็จะเป็นป่าเขาค่ะพี่สาวเราก็เฮ็ดป่าเขา เฮ็ดนาเนาะโอ้ยสะออนเขาเล้าแต่เบิ่งแน่ มีแต่ห่วงใหญ่ๆมันจะเริ่มแก่แล้วตัวเนี่ยโอ้น้ำบ่มีน้ำแห้งแล้ว ปาดพุ่นล่ะ ยาวไปฮอดพุ่นละค่ะตรงต้นไม้พุ่นละ ด้านพุ่นก็จะเป็นถนนเด้อค่ะเด้อ ถนน เลยเข้าไปทั้งพุ่นก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ หมู่บ้านหนึ่งเนาะ บ้านข้างกันตรงนั้นก็จะเป็นบ้านตำรวจค่ะ เป็นบ้านตำรวจ ก็ดีอยู่ค่ะ มีตำรวจ มีทนาย <laughs> อยู่ อยู่ละแวกเดียวกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ้านตำรวจเพิ่นมาซื้อไว้ตั้งแต่ที่บ่ทันมีราคาพุ่นค่ะ เพิ่นเลยซื้อได้หลายไร่ อันนี้ อันนี้ป้าปุ๋ยมาล้างน้ำก่อนค่ะ เพราะว่าขี้ดินมันก็มีเนาะ ป้าปุ๋ยก็ล้างเสร็จแล้วค่ะ ได้กะละมังบางใหญ่ ก็จะไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ผู้ใดมาก็ให้เพิ่นหยิบเอาเนาะ ปานว่ามักสมมาโลด ตัวหน่วยใหญ่ๆ สะออนคัก ผู้ใดไปผู้ใดมาก็ให้เพิ่นหยิบเอา ถ้าเพิ่นบ่มีกินเนาะ